มันจะเป็นหัวไหล่เห็นไหม ถ้าส้นมือเธออยู่ตรงนี้เขาจะเจ็บดังนั้นส้นมือเธอจะต้องอยู่ตรงที่ อาจารย์จะเรียกว่ามันบอมบอมอ่ะ นึกออกไหม
บ่องบ่อง
ล่อง
อ่าอ่าอ่ามือมือส้นมือมาวาง เนี่ยส้นมือเธอต้องวางอย่างนี้เห็นไหม อันนี้เราจะแตะไว้อย่างนี้ข้างนี้เราไม่กดเราจะแตะไว้ พอวางนี้ปุ๊บแขนตึงไว้ค่อยๆโยกตัวมาแล้วทิ้งน้ำหนักหยุด ดูก่อนอย่าเพิ่งจับ เพราะถ้าเธอไปจับนะเธอจะไม่มาดูงี้ เนี่ยแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่ะแล้วทีเนี้ยเราจะล้วงเข้าไปข้างตรงบ่า แนวบ่า นี่นะแนวบ่าเนี่ยอ่ะมาถ่ายตรงนี้นิดนึงแนวบ่า เนี่ยมือที่ล้วงเข้าไปเพราะเราไม่เห็นใช่ไหม เราจะมากดตรงนี้ เนี่ยแนวเนี้ย มือเนี่ยจะกดอย่างนี้นะเธอดูนะ กดลงไปอย่างนี้ แล้วเวลาดึงเนี่ยเราจะดึงอย่างนี้เห็นไหมนิ้วเราเลื่อนจากเนื้อเขาไหม เลื่อนเหรอ
ไม่เลื่อน
ไม่เลื่อน
เคลื่อนมือ
กด แล้วก็ดึง กดแล้วก็ดึงเพราะนั้นเวลากดเนี่ยต้องกดแล้วค้างก่อนแล้วค่อยดึงไม่ใช่กดปุ๊บ เงี้ยไม่ได้
กดโทรศัพท์
นึกออกไหมต้องกดกด แล้วก็ดึง กดแล้วก็ดึงแต่พวกเธอนะกดยังไม่ได้กดแล้วกูก็ดึงแล้วไง เข้าใจไหมอันนั้นจะไม่สบาย อ่ะ กด แล้วก็ดึง กด แล้วก็ดึงเราจะใช้เฉพาะปลายนิ้วเนาะเราไม่ได้ใช้แบบทั้งนิ้วทั้งมืออ่ะ อืม พอเสร็จแล้วเราก็จะนวดตามแนวเส้นแขน นวดเส้นแขน
เป็นสองเส้น
อืมจะนวดเส้นนี้ มาถึงตรงนี้แล้วเราคว่ำแล้วเราก็จะนวดเส้นนี้ อ่าแล้วก็นวดลงมาปุ๊บหงายนวดเส้นนี้ นี่เท่ากับเส้นหนึ่งแขนใน
แค่หนึ่งแขนใน
แล้วเราจะนวดเส้นสองแขนในก็จะนวดตรงนี้ตรงนี้มาแล้วก็มาตรงนี้ ใต้ลูกหนู เสร็จแล้วเราก็ออกมานั่งข้างนอก อย่างเงี้ยเรียกว่าแขนนอก แขนนอกเราก็จะนวดอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บ มาถึงตรงนี้ เราต้องย้ายตัวมานั่งตรงนี้ถูกไหม แล้วก็จะกด กดเสร็จนวดลง พอนวดเส้นสองเส้นสองเรานวดมาแค่นี้แล้วก็นวดลง หลังจากนั้นเราจะนวดหลังมือเขาอาจจะนั่งท้ามานั่งนั่งปลายมือเขา ทีนี้วิธีคึง ดูนะเราจับมือเขาอย่างนี้ปุ๊บ เราจะกดเนี่ยหน้านิ้วกดแล้วคึง คึงเป็นก้นหอยเห็นไหม เราจะเดิน เราอยากนวดตรงนี้เราก็กดตรงนี้เสร็จแล้วเราก็คึงมาไกลๆหน่อย เห็นไหมมันก็จะทั่ว เราจะเดินไปเรื่อยๆ เนี่ย มันต้องกดนิดหนึ่งนะมันไม่ใช่ว่า
ขึง
หรือชอบนวดอย่างนี้พวกเธอชอบนวดแบบเนี้ย เวลาให้คึงจะเป็นอย่างนี้นะ แต่เราจะคึงเป็นลายก้นหอย
ค่อยๆ
นะเสร็จพอมานี่เห็นไหม เราคึงหลังนิ้วเนี่ยนะเราคึงอย่างนี้เลยนะกด แล้วก็คึง
อ๋อต้องคุมเหมือนกัน
นะเราจะคึงทีละนิ้วเลยนะเป็นงานที่แบบมันต้องทำให้ละเอียดอ่ะ เนี่ยตามข้อแล้วก็คึง
ข้อเราก็คึงได้ใช่ไหมคะ
เนี่ยคึงเนี่ยคึงข้อ คือคึงอย่างเงี้ยเห็นไหมคึงได้หมดอ่ะ คึงเนี่ยแค่ถ้าคึงเราจะคึงดีเนี่ยเขาก็จะรู้สึกลูกค้าสบายละ หลังจากนั้นเราก็จะจับมือเขาตั้งอย่างนี้ เห็นไหมพอจับมือเขาตั้งอย่างนี้ปุ๊บเธอดูนะนิ้วนี้รีดไปปุ๊บ
อ๋อรีดไปเลย
นิ้วนี้รีดตามนิ้วนี้รีดไปปุ๊บนิ้วนี้รีดตาม
อ๋อ
เราจะทำแค่ฝ่ามือก่อน นะรีดไป
นี่สองนิ้ว
โอเคไหมถ้ารีดอย่างเงี้ย เธอรู้ไหมแค่นวดฝ่ามือเนี่ยลูกค้าก็ happy แล้วเพราะนิ้วเอ้ยฝ่ามือนี่เขาใช้เยอะนะพวกเดี๋ยวนี้ยิ่งจับเมาส์จับโทรศัพท์เนี่ยจะ
ใช่
happy มาก
เหนื่อยนะ
อ่ะเสร็จแล้วพอเราจะนวดนิ้วเขาเห็นไหมเอาสี่นิ้วเนี่ยประคองรีดมา เห็นไหม
รีดอย่างเดียวไม่ต้องคืน
ข้างข้าง
ครับ
ข้างข้าง แล้วก็พอเสร็จแล้วก็มาอีกช่องหนึ่ง
ตรงกลาง นี่ก็รีดมา นอน
มาอีกช่อง
ตรงกลาง
เนี่ยอันนี้เราจะรีดอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่คือสำคัญนะ เนี่ยอ่ะทำ
อาจารย์ตรงกลางอาจารย์ตรง
โอเคไหม
อ๋อ
กลางซ้ายขวา
ใช่ก็คือรีดทั้งสามด้านนอน
ให้เราใช่ไหมหรือว่าเราใช่ใช่นอนนอนนอนเหมือนเดิมใช่ไหม
จับมือเขาขึ้นมาคลึง เห็นไหมมันไม่เหมือนอะไรไหมก้นหอยที่ไหนล่ะ มันไม่ก้นหอยเลยก้นหอยมันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันครบวงจรแต่ของเธอเป็น
อ่า
ก้นหอยคืออย่างนี้กดแล้วก็หมุนอย่างนี้ เห็นไหม กดแล้วก็หมุนอย่างนี้ อืม
อาจารย์ทิศทางไปยังไง
เอาทิศทางไปยังไงนี่ไงมาอย่างเงี้ยทิศทางไปไหน
ก้นหอย ซ้ายหาขวา
เนี่ยทิศทางไปไหน
ซ้ายหาขวาขวาหาซ้ายได้
แล้วถ้าเธอวนอย่างนี้มันถนัดไหม
ซ้าย
คือวนอย่างนี้ยังไงก็ไม่ถนัดถูกไหมมันก็ต้องวนเข้าหาอย่างนี้ไง
ซ้าย ตรงตรงนั้นเรายังไม่ยังไม่เลย
เออให้กลมไปเลยเออให้เป็นวงกลมอย่างนั้นแหละ ทั่วทั่ว ทั่วหลังมือ จริงๆอันเนี้ยอันนี้แค่นี้ก่อนก็ได้มั้งเพราะว่า
ไหน
สอนก็คือต้องการสอนให้ตรงเนี้ย
วันนั้นยังยังไม่ได้ตรงนี้เลยค่ะอาจารย์ที่ค้างไว้
ให้ได้ละเอียดตรงเนี้ยไอ้ท่าที่คึงเนี่ยส่วนมากมันจะยังไม่ได้ไงถูกไหม
ไม่ได้ ใช่นิ้วโป้ง ตีตีตีแล้วก็ดัน หน้าข้างข้างหน้าข้างข้าง
แล้วก็ด้านนอก
แล้วก็
แล้วขั้นตอน
ตั้งมือ คือพูดง่ายๆเวลาเรานวดอะให้มันละเอียดไง หมอทั่วไปอะก็จะนวดอย่างเงี้ย ใช่ไหม
แล้วก็ดึงใช่
แล้วก็ดึง
เออจะดึงหรือไม่ก็อย่างเงี้ยให้ตัวเอง
ดึง โอ้
พออย่างเงี้ยก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ของเขานะมือหมอตีกัน
มือหมอ
แล้วบางคนที่ทำไม่เป็นอ่ะพยายามที่จะให้มันดังเงี้ย ไปหนีบเขาแรงๆก็เขาก็เจ็บก็มีแต่ถ้าเราสมมุติอย่างนี้ปุ๊บอย่างเงี้ย
ดึง
หรือว่าอย่างนี้ได้ยืดเส้นไหม
กด
อืมอย่างเงี้ยได้ยืดเส้นก่อนไหม เออไม่ต้องไปดังเดิงหรอกถ้าเราทำถูกเสียงเอ้ยถูกเส้นน่ะเสียงไม่ได้สิ่งสำคัญนะ อ่ะอันนี้อันนี้แค่นี้ก่อนนะ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวค่อยต่อ